เอายากมากครับรังนี้ ดูน่าดูรังนี้ผมโดนของแม่ เหล็กไหนยังคาอยู่เลยนี่ เจอรังหนึ่งนะครับอยู่บนนี้ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปตีด้วยกัน นี่ครับรังนี้ยังสวยเลยท่านผู้ชม รังกำลังเหมาะครับ ทำนานแล้วรังนี้ คราวที่แล้วผมมาดูยังไม่มีนะตรงนี้ประมาณผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง ชัดไหม นี่ครับ อย่างสวยเลย ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง ผมมาดูไปทีหนึ่งแล้วนะประมาณเดือนหนึ่งไม่มีตรงนี้ มาดูรอบที่สองมีจนได้ครับเพราะว่าปีที่แล้วเราก็เคยได้นะแถวนี้ ซุ้มตรงนี้ครับ เดินลำบากครับต้องค่อยๆเดิน มันอยู่ริมคลองถ้าเหยียบพลาด อาจร่วงลงน้ำได้ นี่ อย่างสวยเลย นี่ดูหัวน้ำหวานผมซะก่อน โอ้โหอย่างกับกระบอกข้าวหลามเนี่ยหัวน้ำหวานผม เดี๋ยวเอาตัวออกกันครับหาร่มนั่งก่อน สวยอะไรจะขนาดนี้ เพิ่งได้มิ้มสวยนะครับรังเนี้ยรังที่สาม สองรังแรกเราได้ไม่สวย รังแรกอะสวยแต่ผมใจร้อนไปหน่อยฟันโบะโบะ กระจายหมดเลย เอายากนะครับใจเย็นไม่ไหว เอาขอ อืม สวยงามมากครับ อืม นี่หลังที่สาม สวยงามครับ ไปดูกันต่ออีกสักหน่อย <laughs> ดูดูสองรังแรกผม เห็นแล้วมันเศร้าครับสองรังแรกผม <laughs> กำลังที่สาม โอเค อ้าวลงไปครับสวยสวย สวยสวยๆครับรังที่สามเรา โอ้ ลงมาแล้วท่านผู้ชม ผมพูดดังไม่ได้นะครับหมาพันเห่าฝั่งนู้น <laughs> นี่ โห หลังใหญ่สุดครับ หลังใหญ่มากวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันชัดๆข้างนอกครับไปออกนอกก่อน ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม เอายากมากครับหลังนี้ นี่ สวย หัวน้ำหวานยาวเฟ้ยเลย นี่ครับใหญ่เป็นบ้องขลามเลย หัวน้ำหวานผม เดี๋ยว มาเอาออกตรงรถเรานี่แหละครับ นี่ครับตัวมันเยอะมาก ผมไม่ได้เคาะตัวออกจากด้านบนนะครับมันยืนยาก ยืนยากมาก ผมก็ตัดออกแบบลวกๆมาก่อน นี่ครับ มีอีกรังนึงนะ แต่รังแก่แล้วอันนั้นผมยังไม่ได้เอาเอารังนี้ก่อนเจอรังนี้ ที่จริงอะเจอรังนู้นก่อนแล้วก็มาเจอรังนี้ทีหลัง เอารังนี้ก่อนครับ เอารังสวยให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่อยู่ใต้ต้นไทร <laughs> จับไม่ได้เลย ออกไหมออกไหม ฉีกอีกแล้วตัวมันหนัก จับยากครับ อืม อืมขอ อือหือสวยมากท่านผู้ชมรังนี้ สวยมากครับ อืม เรียบร้อยครับ นี่อีกหนึ่งรัง สวยๆเลย อ้าว ลงไป โอ้โห รังนี้ฉีกไปหมดละ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้นะครับ
เอียง
เอียงอย่างนี้เหรอครับ
ทำไงเอาเชือกมา หาเถาวัลย์มามัดห้อยไปรถก่อน
อีกรังหนึ่งเราไปเอาด้วยกันครับ รังนี้เอาง่าย ตามมาครับท่านผู้ชม รังนี้เอาง่ายๆเลย นี่ รังแก่แล้วนะครับ เกือบจะล้างแล้วรังนี้ <laughs> เอาครับ เจอแล้วต้องเอา เอาง่าย เอาง่ายเอาครับ ถ้าเอายากคงไม่เอารังนี้ โอ้ อืม อืม เป็นหนามเขี้ยวแมวครับ หนามมันย้อน อือหือนี่ครับ น้ำหวานเหลือหน่อยนึง เอาได้อยู่ครับ มันเอาง่าย ไปไปข้างนอกกันครับ เหลือแต่น้ำหวานนะ อันนี้ตัวอ่อนไม่เหลือแล้วครับ มาเจอช้าไปหน่อยนะครั้งนี้ ถ้าเจอเร็วกว่านี้นะ จัดว่าสวยเลยเนี่ย หลังใหญ่พอประมาณ แต่หลังเมื่อกี้สวยมากครับ หลังก่อนหน้านี้ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ อยู่พุ่มไม้เดียวกันเลย หลังที่เท่าไหร่เนี่ย สอง สาม สี่ ห้า อันนี้หลังที่ห้าครับ ไป หากันต่ออีกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันหาต่อไปได้ มันเป็นคันคลอง หลังเบลเลอร์เลยท่านผู้ชม เท่ากับไอ้หลังใหญ่เมื่อกี้เลยนะ แต่อันเนี้ยกลมกว่า ตามมาครับ เอาง่าย นี่ เห็นชัดๆเลย หลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวผม จุดไฟเลยครับ ติดแล้ววะ ติดแล้ววะ โอ้โหติดอยู่หน่อยเดียวเนี่ย นี่ มาแล้วครับ ดุน่าดู สองแม่เลยนะฮะ สองแม่ครับ หลังนี้ผมโดนสองแม่ เหล็กไหนยังคาอยู่เลยนี่ สั่นสั่นปวด อื้อหือ รังนี้นะ ผมโดนไปสองแม่ท่านผู้ชมโดนที่นิ้วครับ โดนที่นิ้วมือไปสองแม่เลยนิ้วเดียวกันด้วย เอาเรื่องน่าดูนิ้วเดียวสองแม่เนี่ย ปวดครับ มันรังมันโล่งครับท่านผู้ชม มันเลยดุ มันไม่ได้อยู่ในพุ่มไม้รังเนี้ยอยู่ใกล้ทางเลยโล่งๆเลย
มันดูมันยางเยอะ
อืม โอเค นี่ครับหลังที่หกผมโดนไปสามแม่ครับนี่ ตีมิ้มมาตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งโดนนะครับโดนหลังเนี้ยสามแม่ ดุน่าดู ใกล้ทางครับมันใกล้ทาง ไป ดูกันต่ออีกสักหน่อยก็กลับบ้านแล้วนะครับแดดอ่อนละ เต็มถังครับนี่ เต็มถังครับ <laughs> มันทำยังไงต่อนะครับเนี่ยทีนี้เต็มถังครับท่านผู้ชม
มัดมัดแบบที่บอก
นี่ทำครบมาใหม่อย่างสวยเลยนะ เจอรังหนึ่งนะครับอยู่บนนี้ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปตีด้วยกันต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปตีครับไป หลังกลมมากนะครับท่านผู้ชมอันนี้ กลมยังสวยเลย อืมนี่ครับยังสวยเลยอ้าวตากล้องรับไปถ่ายเอาเลยครับ นี่ สวยมากนะครับท่านผู้ชม มิ้มของเรารังนี้ ดูน้ำหวานดูน้ำหวานผม นี่ โอ้ยเดี๋ยวผมเคาะตัวออกก่อน โอ้ นี่ น้ำหวานฉ่ำมากนะท่านผู้ชมรังนี้ นี่ครับรังที่เท่าไหร่แล้ว เจ็ดครับรังที่เจ็ด ขอ นี่ครับ สวยงามนี่นี่นี่น้ำหวานน้ำหวาน โอเค รังสุดท้ายครับสรุปวันนี้เจ็ดรังสวยๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรต่อคอยกดติดตามไว้ครับสนุกแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม นี่